สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ ว่ากันด้วยเรื่อง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ หน้าตาของสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับนี่ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถ หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ นี่คือหน้าตาของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยมีลักษณะพิเศษนะครับ โอ้ให้ดูรูปใหญ่ ด้านที่อยู่ติดกันครับนักเรียน เห็นสีแดงนี่ไหม ด้านที่อยู่ติดกันเนี่ย จะต้องยาวเท่ากันนะครับ สองคู่เนี่ยอันนี้คือคู่แรกสีแดงนะ คู่ที่สองครับ สีน้ำเงินนี่เห็นไหมลูก นี่ อันนี้คือด้านที่อยู่ติดกันนะครับ ต้องมีขนาดยาวเท่ากันนะครับสองคู่นะครับ ขีดถูก ข้อที่2นะครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน1คู่ครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันอยู่ตรงนี้ลูก เอาสีอะไรดี สีเขียว นี่ครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ย มีขนาดเท่ากันนะครับ และคุณสมบัติข้อสุดท้ายครับ นะ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก และมีเส้นทแยงมุมที่ถูกแบ่งครึ่ง ด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นทแยงมุมคือเส้นนี้ครับนักเรียน เห็นสีแดงๆไหมเอ่ย นี่คือเส้นที่1นี่คือเส้น ทแยงมุมเส้นที่2ครับ สองเส้นนี้ต้องตั้ง ฉากกัน และความยาวด้าน ซ้ายกับด้านขวาก็ต้องยาว เท่ากันครับ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ โจทย์ที่นักเรียนจะเจอวันนี้อันนี้ข้ามไปนะ นี่ครับ เขาให้นักเรียนหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ A B C D เนี่ย ข้อนี้โจทย์บอกว่า สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้ ซูมหน่อย มีเส้นทแยงมุม AC ยาว 6 เซนติเมตรครับ ครูบอกแล้วนักเรียนเส้นทแยงมุมคือเส้นนี้ครับ เส้น AC ครับ A ลากไปหา C ครับ ปุ๊บ อันนี้ยาว 6 เดี๋ยวมันจะทับกัน ยาว 6 เซนติเมตรครับ และมีเส้นทแยงมุม BD ครับ ยาว 4 เซนติเมตรครับ เส้นทแยงมุมที่ 2 คือเส้นนี้ครับนักเรียน B ลากไปหา D ครับ ปั๊บ เส้นนี้ยาว 4 เซนติเมตรครับ วันนี้ครูไปไวหน่อยนะ วิธีทำยังไงครับนักเรียน การหาพื้นที่นะครับ สูตร การหาพื้นที่ สี่เหลี่ยม รูปว่าวนะครับ สูตรเขาบอกว่าเศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณ ของ เส้น ทแยงมุมครับ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมครับ ชี้ให้นักเรียนดูก่อนเส้นทแยงมุมคือเส้นไหนครับ เส้นทแยงมุมก็คือเส้นนี้กับเส้น สีน้ำเงินครับสองเส้นนี้เรียกว่า เส้น ทแยงมุม นี่ก็คือเส้น ทแยงมุม ทีนี้เรารู้แล้วความยาวของเส้น ทแยงมุมนะครับ นักเรียนแทนค่าลงไปได้เลยลูก เศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณของเส้นทแยงมุมครูใส่วงเล็บนะจะได้ไม่งง ผลคูณของเส้นทแยงมุม เส้นแรกคือ4เซนติเมตรเส้นที่2คือ6เซนติเมตร ครูเอา4คูณกับ6หรือนักเรียนจะเอา6คูณกับ4ก็ได้นะครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด การคูณทำในวงเล็บก่อนนะครับ4คูณ6เป็น24เขียนลงมาอีกบรรทัด24คูณเศษ1ส่วน2ก็คือ24หารด้วย2ครับ24หาร2ก็ได้12หน่วยการหาพื้นที่นะครับนักเรียน ขึ้นต้นด้วยคำว่า ตาราง ตามด้วยหน่วยหน่วยเป็น เซนติเมตรก็คือตาราง เซนติเมตรครับ หรือนักเรียนจะเขียน ชื่อย่อก็ได้ ตรสม ใช้กันตามสะดวกนะครับ แบบฝึกหัด วันนี้มี2ข้อนะครับ นักเรียนลองทำดูนะตามตัวอย่างนี้นะครับ หวังว่าครั้งนี้จะไม่ใส่หน่วย ผิดอีกแล้วนะครับ วันนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ